ให้ดูหวายป่า หวายป่าน้ำแหลมๆ เอาหน่อมันเอายอดมันเอาหน่อมันไปแกงกินเหมือนหน่อไม้ก็ได้ ลูกมันหล่นไปแล้ว สมัยก่อนก็จะเอาไปถักไปสาน เครื่องใช้ไม้สอย สานตะกร้าสานอะไร มันมีความเหนียว หวายป่า แต่มันมีหวายพันธุ์ใหญ่กว่านี้ที่เขาไปทำ เขาปลูกริมคลองริมอะไรหวายพันธุ์พันธุ์ใหญ่ อันนี้หวายป่าพื้นบ้านมันไม่ใหญ่เท่าไหร่